ขายที่นาเนื้อที่ 36 ไร่ 3 งาน อยู่ในเขตตำบลสะพานหิน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท อยู่ใกล้โรงเรียนบ้านหนองขาม ที่ดินอยู่ติดชุมชน ติดถนนทั้งสองด้าน เข้าออกได้สองทาง ปัจจุบันให้ชาวบ้านเช่าทำนา ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงที่ดินเลยค่ะ ขายถูกๆ ทำเลดีๆ แบบนี้ ซื้อเก็บไว้ให้เช่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขายไร่ละ 100,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่ง ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม 0944642361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ